ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่องของ Peace of Mind นะคะ ในวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคือเรื่องอะไร ในเร็วๆวันนี้ค่ะ สามเหรียญ The Wheel of Fortune แปดถ้วย อืม หกไม้ สิบไม้ ได้สำหรับจะเป็นราชา ได้สำหรับจะเป็นราชา ราชาถือธุ ราชาถือเหรียญ อืม ได้สำหรับจะเป็นราชาถือเหรียญ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ คือชัยชนะ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ มันคือชัยชนะ ใช่ จากการที่เพื่อนๆ ได้ตัดสินใจเดินออกไปจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อค้นหาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองอย่างมากที่สุด เพื่อนๆจะทำสำเร็จ เพื่อนๆกำลังก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ที่ตัวเองเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวตนใหม่ที่แท้จริงของตัวเอง สิ่งใดที่เพื่อนๆแบกรับอยู่ มันเป็นงานหนัก มันเป็นภาระ มันกำลังจะใกล้ถึงจุดหมาย มันเป็นชัยชนะ เช่นเดียวกัน งานใดที่เพื่อนๆรู้สึกยังไม่ประสบความสำเร็จ จะมีกลุ่มคนเข้ามาช่วยเหลือ เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล และจะทำให้ส่งผลดีทางด้านการเงินอีกด้วย ใช่ และสุดท้าย กงล้อของโชคชะตาของเพื่อนๆ ได้หมุนเวียนเปลี่ยน จากการชีวิตในอดีตที่เจอแต่ความทุกข์ ความไม่สมหวัง ตอนนี้มันจะกลับกลายเป็นชัยชนะ เพื่อนๆจะได้รับชัยชนะ ในทุกการกระทำที่เพื่อนๆได้เลือกเดิน สิ่งใดที่เพื่อนๆเลือกทำแล้ว มันจะเกิดผลดีกับเพื่อนๆอย่างแน่นอน กงล้อของโชคชะตาของเพื่อนๆกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วค่ะ และนี่คือโชคดีของเพื่อนๆที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ